นี้เราก็อาจจะ ดูว่าคุณภาพของ Engine ที่สร้างเกมอันนี้นะครับ จะเป็นเกมที่ลงใน Xbox แล้วก็เกมใน PC ในปัจจุบัน Engine ตัวนี้ถ้าเผื่อเป็นตัวเต็มเนี่ยราคามันก็จะประมาณ 300,000 บาท ซึ่งถือว่า ถูกนะครับแต่ว่า ต้นทุนในการพัฒนาเกมขึ้นมาหนึ่งเกมเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้เราได้ฟังกันว่าต้นทุน 20 ล้านดอลลาร์หรือว่า 800 ล้าน ถ้าเผื่อเราทำเกมใหญ่ขนาดนั้นเนี่ย บุคลากรทางด้านวิศวะคอมพิวเตอร์นะครับทางด้าน art ทางด้าน นักศิลปะศิลปินอะไรต่างๆอาจจะต้อง รวมคนทำหนังแล้วก็เอาคนที่เขียนโปรแกรมได้เนี่ยมาร่วมมือกันทำ แต่ว่า มันอาจจะดูไกลตัวเพราะว่าพวกเราเนี่ย ถ้าเผื่อเราอยากจะทำเกมขึ้นมาเนี่ยนะครับ การที่เราจะต้องซื้อเครื่องมือราคาเป็น แสนบาทหลักแสนนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วสำหรับเรานะครับถ้าเผื่อเป็นสำหรับบริษัท ก็ถือว่าถูกมากแล้วแต่ว่าถ้าเป็นสำหรับเรามันก็แพง ก็จะมี เครื่องมืออันหนึ่ง ทำเกมได้เหมือนกันเป็น ทำเกม First Person Shooting เรียกว่า FPS Creator ราคาถูกมากไม่ถึง 2,000 บาทนะครับก็เดี๋ยวเปิดมูวี่ให้ดูหน่อยครับ ก็เป็นโปรแกรมที่พัฒนาโดยบริษัท The Game Creator อันนี้ไม่ได้โปรโมทให้เขานะครับแต่ว่าเราจะมาดูกันว่าเครื่องมือเนี่ยมัน ทำให้เราสามารถสร้างสรรค์เกมที่เราอยากเล่นได้อย่างที่เราเล่นเกม Counter Strike กันเนี่ย ในตอนนี้ ถ้าเราจะทำเกมแนวนั้นขึ้นมาเล่นเอง นะครับเครื่องมือที่มีราคาเพียง 2,000 บาทเท่านั้นสามารถทำให้ฝันของเราเป็นจริงได้ตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนุกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นเกมแล้วเนี่ยเราได้ทำเกมในแนวของตัวเองมันก็จะรู้สึกมีความสุขมากขึ้น ดูในตัวอย่างก็คือเนี่ยเขาก็ลงไป ง่ายๆเลย แล้วก็เทสเกม ห้องที่เราสร้างขึ้น นะครับมันก็จะปรากฏอยู่ตรงหน้าเรา นะครับแล้วก็เดิน เล่นอะไรอยู่ในห้องตรงนี้ได้เราสามารถเพิ่มรายละเอียดของเกมขึ้นมาได้เรื่อยๆตาม ไอเดียตามความคิดสร้างสรรค์ของเรา ผมคิดว่าถ้าเผื่อเราเล่นเกม แล้วก็ดูอันนี้ไปเรื่อยๆทีนี้เดี๋ยวในระหว่างที่ดูตรงนี้เนี่ยก็เดี๋ยวจะเล่าเกี่ยวกับขั้นตอนการพัฒนาเกม หนึ่งก็คือครับมันแตกต่างจากภาคแรกอย่างไรบ้างเราลองสังเกตดู เนื้อเรื่องมีความเข้มข้นขึ้น น่ากลัวสยดสยองมากขึ้น ก็ได้ตามแต่ที่เราต้องการ เพราะว่าในการทำเกมขึ้นมาเองเนี่ยนะครับมันเป็นการที่ใช้ ความคิดสร้างสรรค์ของทีมงานของตัวเราล้วนๆก็จะเป็นการนำเอาประสบการณ์ต่างๆถ้าเผื่อเราชอบ เราก็เอาไปให้คนอื่นเล่น นะครับ คนอื่นเล่นเราก็ อาจจะมีการบอกต่อว่า มันมีเกมแนวนี้ออกมานะพอเราเห็นว่าแนวเกมที่เรา สร้างขึ้นมาแบบเล่นๆเป็นการระดมสมองขึ้นมาคร่าวๆเนี่ย มีคนเขาชอบ